แกงไตปลาแซ่บๆ ตามมาเบิ่งค่ะว่าเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดง่ายเนาะ เฮ็ดบ่ยาก ต้มน้ำให้เดือด เอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปค่ะ เพื่อที่จะต้มไตปลาให้บ่คาว มื้อนี้ใส่เป็นไตปลาขวดค่ะ ขวดละ 15 บาท ต้มไปประมาณ 3-4 นาทีก็พอค่ะ เพื่อให้กลิ่นสมุนไพรออก ไตปลาเฮาสิได้บ่คาว หลังจากนั้นก็กรองค่ะ เอาแต่น้ำ พวกสมุนไพรหรือว่าเศษไตปลานี่แยกออกค่ะ วันหยุดที่ผ่านมา มีโอกาสได้ไปโลตัสแล้วก็ไปเห็นพริกแกงไตปลาค่ะ คิดอยากก็เลยเอามาแกง หน้าตาแบบนี้ค่ะ น้ำหนัก 2 ขีด ใส่ลงไปเบิดเลยค่ะ พริกแกงลงไปในหม้อนี่กลิ่นหอมตีขึ้นมาเลยค่ะ หอมอีหลี หลังจากนั้นก็เอาเนื้อปลาใส่ลงไป มื้อนี้ใส่เป็นปลาซาบะค่ะ ปลาซาบะทอด ตามด้วยฟักทองค่ะ มื้อนี้หั่นหนาแหน่ก็จะใส่ลงไปก่อนผักแนวอื่นเนาะ เดี๋ยวจะบ่สุก รอให้น้ำเดือดจักหน่อยค่ะ แล้วก็ชิมรสก่อนที่จะปรุง ตอนนี้ได้รสเค็มโดดค่ะ จะเอาน้ำมะขามใส่ลงไป ตัดเค็ม เอาหน่อไม้ตามฟักทองลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมะขาม ใส่ลงไปสัก 2 ช้อนโต๊ะก่อนค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆ ตัดเค็ม สิได้บ่เค็มโดดจนเกินไปค่ะ ต้มต่ออีกสักพักหนึ่ง ให้น้ำมะขามน้ำตาลละลายดีแล้วก็ลองชิมเบิ่งค่ะ ตอนนี้ยังเค็มอยู่พี่น้อง ขอเติมน้ำมะขามลงไปอีกค่ะ หลังจากนั้นก็ชิมเบิ่ง ถูกใจแล้วก็เอามะเขือเปราะใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยมะเขือพวงแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ ใส่ลงไป แกงไตปลาบ่ว่าจะกินกับข้าวเหนียว ข้าวสวย หรือว่าขนมจีน เข้ากันคักค่ะ สำหรับคนที่มักอาหารรสจัดเนาะ แต่มื้อนี้แกงแบบว่าปรับรสให้อ่อนลงมา บ่เค็มจนเกินไป โดยการใส่มะขามเปียกแล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ แกงไตปลารสชาติเข้มข้น พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ท้ายคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้แน่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว มาเด้อ มากินนำกัน แซ่บหลายค่ะ